นอกจากเป็นผู้มีวิสัยทัศน์แตกฉานรอบด้านแล้ว ผู้สูงอายุยังเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยศักยภาพ แฝงไว้ด้วยคุณค่ายากที่จะเรียนรู้อย่างไม่มีวันสิ้นสุด ผลงานสร้างสรรค์ดังตัวอย่างที่เห็นอยู่เบื้องหน้า คือแรงบันดาลใจจากมันสมอง และสองมือของผู้สูงอายุ สั่งสมกลายเป็นประสบการณ์อย่างแหลมคม ก่อให้เกิดเป็นต้นทุนทางปัญญาที่เชื่อมโยงยุคสมัยปัจจุบันได้อย่างน่าประทับใจ เพื่อให้ภูมิปัญญาของผู้สูงอายุสืบทอดต่อไป ครอบครัวและชุมชน คือส่วนสำคัญที่สุดในการอนุรักษ์และเผยแพร่ ตลอดจนต่อยอดความรู้จากภูมิปัญญาผู้สูงอายุนี้ให้คงอยู่ต่อไป ผลผลิตทางปัญญา คือคุณค่าในตัวตนของผู้สูงอายุ
สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร